ยอดนิยมมีใครบ้างเชิญครับ
รางวัลนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมมีผู้ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดดังนี้
โปรดไปจากชีวิตฉันที ได้ไหม
รุจ สุภรุตเตชะตานนท์
หัวใจกันเสียที รักที่มันจบ แผลที่มันเกิดวันนี้ก็ใคร บางวัน อยากวอนขอให้อยู่ อยากวอนให้เธออภัย
กันนภัทรอินใจเอื้อ
อย่างคนที่เคยมีใจ อาจเคยเป็นคนไม่ดี แต่มีเธอฉันเป็นคนใหม่ ก็ใช่สิ ฉันมันไม่ดีเท่าเขาไม่
ฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิช
เท่าไร ได้แต่น้อยใจเบาๆอย่างนี้ก็ใช่สิ แดดแดดแดดว้าวและบัดนาว
บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว
และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหม ใจอยู่ดูแล เธอก็เธอจะมีฉัน
นัททิว ณัฐทิวไผ่งาม
ทุกวันรู้บ้างไหม ว่าเธอคือคนสำคัญ ในหัวใจ
โอ้โห เชียร์ทุกคนนะครับแหมวันนี้ เดอะสตาร์มาพรึบเลย จ้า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 โอเค โอ้โห มาหล่อๆนะ Popular Vote นะครับ สาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม ได้แก่ ใครดี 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 ได้แก่ ผมจะประกาศณบัดดาว บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วครับ ณบัดนาว สุดยอด เต้นกับชาย ขอเชิญกล่าวอะไรนิดหนึ่งครับ
ตื่นเต้นนะครับ จริงๆแล้วผม รู้สึกเหมือนกับพี่ป๋อแล้วก็พี่หนุ่มอรรถพรนะครับ ก็คือไม่คิดว่าจะได้แต่ก็อยากได้อยู่เหมือนกัน นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง GMM Grammy แล้วก็ Exact Scenario นะครับขอบคุณ แฟนๆนะครับแฟนเพลงที่โหวตมาให้นะครับ ขอบคุณทางคมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆคนที่มาในงานนี้ครับขอบคุณมากๆขอบคุณ โปรดิวเซอร์นะครับทีมทำเพลงณบัดนาวของผมทุกๆคนนะครับพวกเราทุกคน เหนื่อยกันมากๆนะครับกว่าจะได้เพลงนี้แล้วก็ใช้เวลาทำกันนานมากๆนะครับวันนี้ กระแสตอบรับดีขนาดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนในการรับรางวัลนี้กับทีมณบัดนาวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
พี่สุ